ครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ แฟนเพจพี่จ่าพากินพาเที่ยวนะครับ มื้อนี้ก็เช่นเคยครับ เฮามาพบกันกับเมนูเด็ดๆ นะครับ คือไปกินอาหารต่างประเทศเลยมื้อนี้ คือย่างกุ้งนะครับ ย่างกุ้งมื้อนี้บ่ได้เห็นแค่อยู่ตรงหน้าครับ นี่เลย ย่างสดๆ จากเตาเนาะครับเนาะ ย่างสดๆ จากเตานะครับ อุ้ย เบิ่งดูครับ สีเป็นตาอำหำนะครับ สีเป็นตากินขนาดนะครับ นี่ย่างกุ้งสดๆ นะครับ นี่จากเตาเลยนะครับ สี่โตเอาขึ้นมาประจำการแล้ว เห็นไหมครับ แต่ละโตสุดยอดขนาดไหนครับ สุดยอดขนาดไหนนะครับ บ่แม่นเล่นๆ นะครับ สี่โตนี่ก็ถึงกับอ้วกนะครับ จุกนะครับ บ่เว้าหลายยายห่างครับ มื้อนี้เฮากะมาจวดกันเลยครับ จวดกันเลยกับเมนูย่างกุ้ง ลืมบอกนะครับ เช่นเคยครับ นี่ครับ น้ำจิ้มรสเด็ด แจ่วเฮานี่แหละครับ ตำใส่ บีบบักนาวใส่นะครับ บีบบักนาวใส่ ตำใส่ อุ้ย หั่นหัวหอมใส่ คือเก่าครับ สุดยอด สุดยอดขนาดนะครับ มา จวดกันเลยครับ จวดกันเลย หม่องวางแจ่วก็บ่มีนะครับ อ่ะ นะครับ บ่เว้าหลายยายห่างครับ นี่เฮา อู้ แม่ไข่ด้วย เห็นบ่ครับ ปกติเวลาผมไปกินร้านอาหารนี่ ผมสิบ่แกะเด้ครับเด้อ ผมสิบ่แกะ แต่มื้อนี้กะมันโตใหญ่นะครับ กะแกะ ย่านมันคาคอนะครับ โอ้ สุดยอดมากครับ สุดยอดมากนะครับ สดๆ ครับ ย่างสดๆ จากเตานะครับ ถ้วยกาไก่ ถ้วยแกะใส่แก้ว เด็กน้อยมักนะครับนี่ ย่างกุ้งแบบนี้ เด็กน้อยมัก มักตัวใหญ่ๆ นะครับเนาะ หัวแม่ไข่นำนะครับ แม่ไข่สุดยอดมากนะครับ เห็นไหมครับ ย่างจากเตา เตาถ่านบ้านเฮานี่แหละครับ นี่เตามันถ่ายบ่เห็นนะครับ กล้องมันแคบนะครับ จิ้มเลยครับ น้ำจิ้ม โอ้ย เปรี้ยวคักขนาดครับ บีบบักนาวใส่หลายโพด ระวังหนวดระวังขามันด้วยครับเด้อ นะครับ ผักบุ้งเขากินกับได้นะครับ นี่พวกผักบุ้งผมเอามาเป็นกับประกอบนะครับ ผัก ย่างกุ้งกินกับผักบุ้ง <laughs> พริกก่อน พริกก่อนนะครับ มันสิไหม้ ของแท้แล้วครับ โอ้ ฮ้อน อ่ะ นำตัวที่สองเลยครับนี่นะครับ โอ้ย คักขนาดครับ แม่ไข่พร้อม เห็นไหมครับ เนื้อย่างเหลืองก็มาหอม ไม่ได้กินขนาดนะครับ เมนูพี่จ่าเฮ็ดเองกับมือครับ บ่มีตัวแสดงแทน บ่มีไผเฮ็ดให้ทั้งนั้นครับ หางมันครับ กินหลายบ่ได้ มันแข็งครับ มันตัวใหญ่ สิไปซัดหมดบ่ได้เด้ คาคอตายเด้ครับ สุดยอด สุดยอดนะครับ อันนี้ครับ มันไหม้บ่ได้นะครับ แล้วเราต้องพลิกดูๆ นะครับ บ่ได้เอานะคีบอะ เห็นบ่ครับ แฟนเพจของแท้เด้อครับนี่ ของแท้เลย กำลังเหลืองก็หอมดีขนาดนะครับ เด็กน้อยมักเด้อครับ แบบนี้ ลูกหลานมักคักขนาด มันตัวใหญ่นะครับ เห็นบ่ครับ บ่แม่นตัวน้อยๆ เด้อ ตัวใหญ่ขนาดครับนี่ ตัวใหญ่ขนาดนะครับ นะครับ ตัวที่สองกำลังจะผ่านไปเด้อครับเด้อ ตัวที่สองกำลังจะผ่านไปเด้อครับเด้อ โอ้ ไข่นะครับ เสียดายไข่ ผักกาดนะครับ ผักกะหล่ำ ผักกะหล่ำนะครับ ผักกะหล่ำ กินได้แล้วครับ กินได้หมดนะครับ ผักกาด ผักกะหล่ำนะครับ สลัด ผักบุ้ง ถั่วอย่างต่างๆ นะครับ กินได้หมดนะครับ จ้ำแจ่ว ถ้วยแก้วมันบ่มีหม่องตั้งนะครับ ขอตั้งข้างนอก หม่องนี้มันล่ม เห็นบ่ครับ โอ้ แม่ไข่พร้อมนะครับ ใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลูกให้หลานด้วยเด้อครับเด้อ เฮ็ดคลิปดีๆ มีประโยชน์นะครับ แนะนำบ่ว่าจะเป็นอาหารอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้นะครับ มื้อนี้เฮาพามากินอาหารอยู่ต่างประเทศ ย่างกุ้ง <laughs> โอ้ย นะครับ พี่จ่าคือกินหรูแท้ ย่างกุ้ง บัดนี้ปัดโท ปัดโท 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 นะครับ บ่ธรรมดาตัวนี่แหม ว่าจะกินหลายทั้งมันก็จะไหม้ สุกเด้อครับเด้อ นี่สุกจนไหม้พุ้นเด้อ นี่ย่าง บ่แม่นว่าบ่สุกเด้อ แซ่บคักขนาดแม่ไข่นะครับเนาะ สุดยอดขนาดครับ เสียดาย เสียดายครับ อีกกัน อีกสองตัวนะครับ ย่างมันให้ได้ที่แล้วครับ ถึงครับ นะครับ ใครเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน เพจพี่จ่าพากินพาเที่ยว กดติดตามเพจ กดไลค์กดแชร์ และแสดงความคิดเห็นเพื่อให้กำลังใจลูกหลานคนนี้ด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามเพจ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้กำลังใจครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ